เมื่อนักชกญี่ปุ่นฮุนดีผู้นี้ครับอยากจะมากำราบนักมวยไทยร้างเวทีมานานครับงานนี้มันติดเป็นผันเพือครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวมาแูกันพรจังว่านี้ครับจะเป็นอย่างไรครับนี่ครับเปิดตัวมาครับนี่คือโกโอนะครับโกโอนักชกจากญี่ปุ่นนะครับเจอกับเจ้ของนักชกชาวไทยนะครับไม่รู้ว่าใครจําเขาได้มาครับนี่คือชูชัยนะครับชูชัยนี่ปัจจุบันใช้ชูชัยฮาร์เดสจิมเบิร์กเอานะครับ ก็ไปสอนมอยู่ที่ปุ่นครับนี่ครับชูชัยครับตอนนี้ผมพยายามค้นหาประวัติของเขาคนนี้แล้วนะครับแต่ว่าประวัติไม่เจอสักเท่าไหร่ใครทราบชื่อเดิมทราบประวัติทราบชื่อเดิมรายการอะไรไงแจ้งมาให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากครับนี่เขาจองพามวยไทยโดยสอแซกภาษาใต้ครับงเดี๋ยวช่องนี้โคชเททีวีเามาดูเปรียบเทียบเนื้อตัวครับทางด้านของโกโอนี่อยู่สูงกว่าเล็กน้อยครับแล้วก็กามเนือดูดีกว่าครับ อ่านะครับจะดูว่ามันจะเป็นพันธุ์ืชผมจังหวะนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโคชเทีวีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโคชเทีวีครับช่องพัมวอเทสโซแซกภาษาใต้ครับทั้งคู่ครับก็เจอกันในรายการบีส์นะครับผมอ่านัดครั้งที่13ครับเมื่อวันที่10ตุลาคมปี2021หรือปี2564ครับมาถึงก็จะจอขาเจอพลิกเมียครับโอ้ลงไปนอนหงายนะครับขาชี้ฟ้าเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับโกโอครับโกโอ วาพื้นของบ้านอย่าน่าเล่าวันเราเล่าเดียวหลมยาวถ่างยืนเล่าแล่นะใหญ่เล่าเหล่าเล่านะครับเล่าเหล่าเดี๋ยวหล้มยาวครับแข่งขวามนะครับโกครับทุนจังวันนี้ทีป้ายครับเจ้าของชูชัยอันลำตัวครับเจ้ของโกแล้วเจอนี้ครับพาเทลงพื้นครับขาชี้ฟ้าเหล่าแล้วครับอ่าโอ้ฐานไม่ดีฐานไม่มั่นฐานไม่คงนะครับแม่โดนเข้าไปล้มครับแต่ขามาครับเจ้ของชูชัยขาขวาชูชัยครับมัดซ้ายไม่โดนครับ อ๋อเมืนกุนนีเป็นโกโอครับขอไปครับโกโอนมสีน้ำเงินครับชูชัยนมสีขาวครับแต่ขวาไม่ถึงโกอ้าวระวังครับแหมเกือบไปครับใช่ไปครับใช่ไปนะจ่ายไปคือเกือบไปครับหนึ่งสองเ้าโกเดินขวาราเขาซ้ายครับเขาซ้ายครับชูชัยครับเข้าขวาแทงแหลมเพียบเก้ามีอาการนะครับโอ้เจอเขาาเรามีอาการพื้นโชกครับแต่กรลมการแยกเสกอนครับเดินข้าหาครับชูชัยจังหวะนี้เข้าหาเดินบดเดินไปชิดเดินบี้เดินติดเลยครับมาครับแข่งขวาเตะพับในครับมัดซ้ายมาครับ จังหวะนี้ครับกอดไว้ก่อนครับแหม่แล้วก็ทิ้งตัวครับทิ้งตัวอย่างง่ายๆครับทาง้นของโกโอชิวชัยบอก้อยกันตอนนอกมาเออมาจังหวะนี้ก็พยายามจะเข้าสูงวงในครับแข้งซ้ายคำเมื่อสักครู่เข้าขวาครับทาง้นของชูชัยครับกรรมการต้องเตือนออกมาครับแมไม่อยากให้นักมวยประเทศตัวเองต้องเสียเปรียบครับเขาซ้ายครับโอ้มีอาการปือโชครับเจอเขาซ้ายเสียบแหลมเพียบกรรมการยังไม่นับครับ โอ้เจอมาซรายจากชูชัยครับมัดขวาม่โดนครับแต่นั้นของโกโอมาซ้ายครับชูชัยมาซ้ายชูชัยลงไปนั่งเคข่งอยู่บนพื้นเลยครับโกโอครับผมจังหวะนี้นี่คือนับแรกนะครับโอ้โหคุณพักคุณเจ้าช่วยด้วยนะครับมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับเมื่อสักครู่ครับแม่ต้องใช้ภาพชาเทคโนโลยีภาพชาจากโคเชกแล้วครับจังหวะนี้ ไปครับจังหวะนี้นี่ชูชัยเดินเข้าหาหาเวียงมัดขวาไม่โดนครับชั้นของโกโอเจอมาซ้ายชกเข้าที่ปลายคางแบบนี้แล้วครับผางเขาให้ครับผมจังหวะนี้ครับลงไปนั่งเคร่งอยู่บนพื้นเลยครับนั่นคือโกโอครับดูอีกทีครับจังหวะนี้ครับนี่ครับผางเขาให้ครับโอ้โหลงไปนั่งเคร่งอยู่บนพื้นเลยนะครับให้กรรมการนับนะครับ ก็มันการที่ต้องนับนะครับเพราะว่าแม่มันผ่านไปแล้วนะครับต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับคุณผู้ชมครับพราธาเสียทีตั้งแต่ยกแรกเลยครับเดีว่าจะเขาที่จะตีตื่นขึ้นมาได้หรือไม่อย่างไรนะครับจงนนังหวะนี้อ่ะไปที่ความเร็วปกติกันก่อนครับ มาครับลุยกันต่อครับไม่มีปัญหาครับรนพื้นนางบ้านนะบ้านรนพื่นแม่กรรมการก็เหมือนจะเอาใจฝังตัวเองอยู่นะครับเดินเข้าหาครับจงหวันนี้ครับแข่งขวาคมับกมัดหุกซ้ายครับชูชัยมัดหุกซ้ายจากชูชัยครับมัดหุกซ้ายเข้าปลายคางชูชัยมัดอัดเข้าไปครับอัดเข้าปลายคางลงไปนั่งแขวงอยู่บนพื้นเลยครับผมอีกแล้วครับเหลาแล้วครับเหลาแล้วโอ้นี่ครับมีอ๋อยังอารมณ์ดีหันไปคุยกับพี่ทึงได้อยู่ครับนี่กรรมการยังไงดีครับโชคต่อไหมน้องบ้านโชคต่อไหม ชกต่อครับเหลืออีกนับเดียวครับในยุคนี้ครับอีกนับเดียวเท่านั้นครับเข้าซ้ายกับชูชัยแล้วจุกเลยครับมาขมีอการพือโชว์เจอมัดฮุกซ้ายครับลงไปนั่งเครงกรรมการบงมือบผายแยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบครับแมมยังทํามึนงงครับโกโอยังทํามึนงงครับเดี๋ยวเรามาดูภาพชากันอีกทีครับโอ้ว่ามันติดเพนพันเพลครับจังหวะนี้โอ้โหมาครับเทคโนโลยีภาพชาโดยโคเชอีกแล้วครับ จังหวะนี้อ้าวกดผิดกดผิดทมเร็วในการเล่นครับ2.5โอเคไปครับจังหวะนี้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 กรรมการโบกมือเข้าหาหาชูชัยเดินเข้าหาไปจังหวะนี้เขาซ้ายแหลมเพียบเพียบเสียบเข้าที่ทับที่ไตไตไตถึงกับเซทลาลาลามัดฮุกซ้ายนี่ไม่โดนโดนโดน เดินเข้าหาครับหุกซ้ายเข้าปลายคลางครับผมลงไปนั่งรขงอยู่บนพื้นเลยครับผมบดสภาพมาบสะพดเลยครับดูอีกครั้งนะครับเพื่อความสาใจครับจังหวะนี้ครับนี่ครับอัดคอมบุมครับมัดหุกซ้ายหลบได้ครับแต่ว่าชูชัยไม่ยอมปล่อยโอกาสเข้าไปครับมันหุกซ้ายซ้ายปลายคางคางลงไปนั่งเร็งรขงรขงอยู่บนพื้นพื้นเลยทีเดียวผมจังหวะนี้โอ้โหดูอีกครั้งเพื่อความสาใจครับดูครับแม่ เกเดินเข้าหาครับจากวันนี้คํามาก่อนก่อนก่อนเขาซ้ายเสียบแหลมเพียบแล้วมีอาการเลยครับครับครับเสียบเข้าเครื่องในครับแม่มันช่องมันช้ำครับจังหวะนี้นี่เดินเข้าหาหาหัดหุกซ้ายปลายคางคางลงไปนั่งเคข่งเเ่งเ่งอยู่บนพื้นพื้นกรรมการโบกมือยบายแยกย้ายสลายตัวเรียบร้อยหอยเสียบครับดูครับนี่กรรมการสั่งห้ามแล้วนะครับโอ้ แสดงความดีด้วยครับแสดงความยินด,ดีกับนี่ครับนักโชคชาวติของเรานะครับชนะในการเอาชนะในการเทคนิคน็อกเอาท์ครับแหม่เดินซึมครับเดินซึมกับเข้ามุมเลยหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้หาหลักฐานรวบรวมกันนะครับอืมก็เป็นเจ้าของค่ายมวยด้วยนะครับก็จะได้ไปถ่ายคอนเทนต์อย่างเต็มที่นะฮะอืม เรามาดูกันอีกครั้งดีกว่าครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วนี่ครับเรามาดูจังหวะนี้กันอีกครั้งดีกว่าครับเพราะมันไปเร็วเหลือเกินครับมาครับนี่เขาซ้ายมีอาการครับเราเดินข้าหามันฮุกซ้ายครับลงไปนั่งเคร่งบนพื้นเลยครับดูอีกครั้งครับจังหวะนี้อ่อนสโลว์ครับสโลว์ครับสโลว์ดูครับจังหวะที่ชูชัยเดินเข้าหาครับ แล้วครับเข่าซ้ายแหลมเทียบเสียบไส้เสียบพุงครับโอ้โหแน่นอนเหลือเกินครับแล้วจงหวันนี้ตามครับฮุกซ้ายแรกไม่โดนครับยังไม่หยุดตามต่อตามติดครับแล้วฮุกซ้ายอีกทีปลายคางครับเข่าสุดเทพเจ้าสายฟ้าลงไปนั่งเขลงอยู่บนพื้นเลยทีเดี๋ยวโน้มแตะพื้นด้วยนะครับคือถ้ามาสถานการณ์แบบนี้กรรมการต้องนับอย่างแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็ครบ3ามนับพอดีครับแม่แต่ละนัดนี่แต่ละนับนี่เจ็บเจ็บทั้งนั้นเลยครับโอ้โหอ๋อแล้วครับ กดชมภาพอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโคชเอทีวีครับอย่าลืมชมา,ามว,าายว,าวยไทยโดยสแซกพัดใต้ครับ,รรบหนึ่งเดียวช่องนี้โคเชเอทีวีครับในช่องทางของ Facebook กดเฟลโลกดติดตามครับช่องทางของอย่าลืมก,ตตมกดติดตามครับในช่องทางเฟซบุ๊กเฟลโลติดตามครับช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับ Subscribe ใส่หอมแดงต้มยำปลาทูร้อยแรงอย่างแน่นอนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ